สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของช่องสยามนิวส์พลัสนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่ต้องบอกว่ากำลังร้อนระอุเลยในตะวันออกกลาง ซึ่งหลายฝ่ายก็กำลังจับตามองกันอยู่ว่า มันอาจจะบานปลายกลายเป็นสงครามใหญ่ได้เลยนะครับ เราจะมาดูกันว่าการซ้อมรบครั้งใหญ่ของอิหร่าน สหรัฐอเมริกา แล้วก็อิสราเอลเนี่ยมีความหมายว่ายังไง และสถานการณ์ตอนนี้มันตึงเครียดมากน้อยแค่ไหน วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณรุทระนพคุณนะครับ ท่านเป็นทนายความแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย ที่จะมาช่วยวิเคราะห์ แล้วก็ให้ความกระจ่างในประเด็นต่างๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คำถามแรกเลยนะครับ ที่ผมว่าหลายคนก็คงสงสัยเหมือนกันก็คือว่าการซ้อมรบที่มันเกิดขึ้นพร้อม ๆ กันแบบนี้เนี่ยครับ มันเป็นแค่การซ้อมตามปกติ หรือว่าเป็นสัญญาณเตือนก่อนที่จะเกิดการปะทะกันจริงๆอะค่ะ
ต้องบอกว่าไม่ใช่การซ้อมรบตามปกติแน่นอนครับ การเลือกช่วงเวลาแล้วก็เลือกสถานที่แบบนี้เนี่ย มันคือการส่งสารที่ชัดเจนมากๆถึงกันและกัน เป็นการแสดงแสนยานุภาพที่คือคำนวณมาอย่างดีในทุกฝีก้าวเลยทีเดียวครับ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่การเคลื่อนไหวของฝั่งอิหร่านก่อนเลยนะคะ ข้อมูลระบุว่ากองทัพเรือของอิหร่านได้เปิดฉากซ้อมรบครั้งใหญ่ใน 3 น่านน้ำสำคัญเลย ก็คือมีทั้งอ่าวเปอร์เซีย ช่องแคบเฮอร์มุส แล้วก็ทะเลโอมาน
ครับ ซึ่งพื้นที่เหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ โดยเฉพาะช่องแคบเฮอร์มุส คือต้องเข้าใจก่อนว่าตรงนี้เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจโลกเลยนะครับ เป็นเส้นทางขนส่งน้ำมันที่สำคัญมากๆของโลก การที่อิหร่านเลือกไปซ้อมรบในบริเวณนี้ ก็เหมือนการส่งสัญญาณเตือนไปที่ชาติตะวันตกโดยตรงเลย โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาครับ
อ๋อ คือเหมือนกับเป็นการบอกว่าเขากุมจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญเอาไว้ในมือ
ใช่เลยครับ เหมือนการบอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ฉันพร้อมที่จะปิดเส้นทางนี้ทันทีนะครับ ซึ่งมันจะส่งผลกระทบไปทั่วโลกเลย
และในการซ้อมรบครั้งนี้ อิหร่านเขาเอาอาวุธอะไรมาแสดงบ้างครับ
จากข้อมูลที่เรามีนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นการซ้อมรบที่ยิ่งใหญ่มาก มีการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเยอะเลยครับ ทั้งเรือรบ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ แล้วก็มีโดรน มีขีปนาวุธหลายประเภทมาก ทั้งแบบขีปนาวุธร่อน แล้วก็ขีปนาวุธข้ามทวีป
ครับ
แต่ที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ มีการนำเอาปัญญาประดิษฐ์หรือที่เรารู้จักกันว่า AI เข้ามาใช้ควบคุมด้วยครับ
เอา AI มาใช้ควบคุม หมายความว่ายังไงครับ มันจะช่วยเพิ่มความแม่นยำหรือว่าความเร็วในการตอบโต้เหรอคะ
ทั้งสองอย่างเลยครับ แล้วก็เพิ่มได้แบบก้าวกระโดดด้วย มันทำให้ความเร็วในการตัดสินใจ การตอบโต้เนี่ยมันเร็วกว่ามนุษย์หลายเท่าตัวเลยครับ และยังมีการทดสอบขีปนาวุธชนิดไหนด้วยนะครับ ซึ่งเขาไม่เปิดเผยชื่อ แต่บอกแค่ว่ามีระยะยิงไกลกว่าอ่าวเปอร์เซียออกไปอีก
โอ้โห ฟังดูเป็นการแสดงศักยภาพที่น่ากังวลมากๆเลยนะครับ แล้วทางฝั่งของสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลล่ะครับ เขามีการตอบโต้อะไรกลับไปบ้างไหมครับ
มีครับ แล้วก็เป็นการตอบโต้ที่รวดเร็วแล้วก็ชัดเจนมาก คือเพียงแค่ 2 วันหลังจากที่อิหร่านเริ่มซ้อมรบ ทางสหรัฐกับอิสราเอลก็จัดการซ้อมรบร่วมกันทันทีเลยในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
ทันทีเลยเหรอครับ
ใช่ครับ เป็นการตอบโต้ที่ชัดเจนมาก แล้วก็มีรายงานด้วยว่าในช่วงเวลาเดียวกันนั้น ผู้นำของทั้งสองประเทศก็ได้มีการพูดคุยกันอย่างเคร่งเครียดทุกวันเลย ซึ่งยิ่งแสดงให้เห็นว่าสถานการณ์นี้ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วครับ
ค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วประเด็นที่น่าสนใจไปกว่านั้น อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องการซ้อมรบแล้วนะครับ แต่เป็นเรื่องของการจับขั้วพันธมิตรใหม่ๆที่เกิดขึ้น ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะไม่ได้มีแค่3ประเทศนี้แล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับ สิ่งที่ทำให้สถานการณ์มันซับซ้อนขึ้นไปอีก ก็คือการผนึกกำลังกันของ3มหาอำนาจ ก็คือมีจีน อิหร่าน แล้วก็ซาอุดีอาระเบีย เพื่อต่อต้านอิสราเอลครับ
เดี๋ยวสิครับ จีนนี่พอจะเข้าใจได้ แต่อิหร่านกับซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาเขาเป็นคู่แข่งกันมาตลอดไม่ใช่หรอครับ
ใช่ครับ แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว โดยมีจีนเข้ามามีบทบาทสำคัญ
จีนเข้ามามีบทบาทในเรื่องนี้ได้ยังไงครับ
คือจีนได้แสดงบทบาททางการทูตอย่างชัดเจนมากครับ เขาเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยให้กลุ่มต่างๆในปาเลสไตน์กว่า 14 กลุ่ม สามารถมาลงนามในสิ่งที่เรียกว่าปฏิญญาปักกิ่งได้สำเร็จ
ปฏิญญาปักกิ่ง
ครับ เพื่อสนับสนุนการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์ ซึ่งนี่ถือเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญเลยนะครับ ที่แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของจีนในภูมิภาคนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างอิหร่านกับซาอุดีอาระเบียล่ะครับ ที่เคยเป็นคู่แข่งกันมาก่อน ตอนนี้เปลี่ยนไปในทิศทางไหนบ้าง
ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศพัฒนาไปมากเลยครับ โดยมีปากีสถาน ซึ่งเป็นประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์เข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญ
ปากีสถานเหรอครับ
ใช่ครับ ทั้งซาอุดีอาระเบียและก็อิหร่าน ต่างก็ไปทำข้อตกลงด้านความมั่นคงทางทหารกับปากีสถานทำให้เกิดเป็น ที่เขาเรียกกันว่าสามเส้านิวเคลียร์ขึ้นมานะครับ
สามเส้านิวเคลียร์ ฟังดูน่ากลัวมากเลยครับ มันหมายความว่ายังไงครับ
ก็หมายความว่าหากเกิดสงครามใหญ่ขึ้นมาจริงๆ ปากีสถานก็สามารถเข้ามาสนับสนุนทั้งสองประเทศนี้ได้ ซึ่งเรื่องนี้ก็สร้างความกังวลให้กับทางสหรัฐ และก็อิสราเอลเป็นอย่างมากเลยครับ
แล้วอะไรคือสาเหตุหลักที่ทำให้ทั้ง3ประเทศนี้ต้องหันมาร่วมมือกันล่ะครับ
สาเหตุหลักมาจากสิ่งที่พวกเขามองว่าเป็นการกระทำที่ ก้าวร้าวของอิสราเอลนะครับ ซึ่งมันกระทบต่อผลประโยชน์ของทั้ง 3 ประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็นการที่อิสราเอลไปท้าทายจีนในประเด็นไต้หวัน หรือการสนับสนุนอาวุธให้อินเดียเพื่อใช้รบกับปากีสถาน หรือแม้แต่การเปิดศึกในซีเรีย ปัจจัยเหล่านี้แหละครับ ที่ผลักให้ทั้ง 3 ประเทศต้องหันหน้ามาจับมือกันอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
พอสถานการณ์เป็นแบบนี้ ความเป็นไปได้ที่จะเกิดสงครามจริง ๆ ขึ้นมา มันมีมากน้อยแค่ไหนครับ
มีความเป็นไปได้สูงขึ้นมากครับ สื่อใหญ่อย่าง The New York Times เองก็ยังอ้างคำพูดของเจ้าหน้าที่สหรัฐ แล้วก็นักวิเคราะห์นะครับว่า การเผชิญหน้ากันโดยตรงระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านนั้น หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว
หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
โดยทางอิสราเอลกังวลว่าโครงการนิวเคลียร์และขีปนาวุธของอิหร่านกำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็วมาก
แล้วทางอิสราเอลเขามีการเตรียมความพร้อมรับมือกับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ตอนนี้อิสราเอลกำลังเร่งติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ เป็นระบบที่ใช้เลเซอร์ มีชื่อว่า Iron Beam Iron Beam ครับ
Iron Beam ที่ใช้เลเซอร์
ใช่ครับ ซึ่งคาดว่าจะเริ่มใช้งานได้จริงในช่วงต้นปี 2569 พวกเขาเชื่อว่าระบบนี้จะสามารถรับมือกับการโจมตีด้วยขีปนาวุธจำนวนมหาศาลจากอิหร่านได้
ที่อิหร่านเคยบอกว่าพร้อมจะยิงขีปนาวุธ 2,000 ลูกในคราวเดียวนะหรอครับ
ถูกต้องครับ ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือสถานการณ์แบบนั้นโดยเฉพาะเลย
แล้วถ้าหากเกิดสงครามขึ้นมาจริง ๆ ผลกระทบมันจะรุนแรงแค่ไหนครับ
โอ้โห ผลกระทบจะขยายวงกว้างไปทั่วโลกอย่างแน่นอนครับ เสถียรภาพทางเศรษฐกิจโลกจะปั่นป่วน ราคาน้ำมันก็จะพุ่งสูงขึ้นอย่างมหาศาล และที่น่ากังวลที่สุดเลยก็คือ มันอาจจะกลายเป็นชนวนที่ลุกลามไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 ได้เร็วกว่าที่หลายคนคาดคิดเอาไว้ครับ
ในแหล่งข้อมูลมีการตั้งคำถามที่ใกล้ตัวคนไทยเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ ว่าถ้าหากเกิดความขัดแย้งสมมตินะครับ ระหว่างไทยกับกัมพูชาขึ้นมา จะมีโอกาสบานปลายเป็นสงครามโลกได้หรือไม่
ครับ ในข้อมูลก็ได้ให้ปัจจัยที่ต้องพิจารณาไว้ 3 ข้อด้วยกันครับ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
ข้อแรกเลยคือระยะเวลาของความขัดแย้งครับ หากสู้รบกันเป็นเวลานานหลายเดือน ทั้งสองฝ่ายก็ต้องหาอาวุธและแรงสนับสนุนจากภายนอก ซึ่งก็จะดึงมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ๋อครับ
ข้อที่ 2 คือความรุนแรงของการรบ หากมีการใช้อาวุธที่รุนแรงและเกิดความสูญเสียมาก ก็จะกระทบต่อเวทีโลก และทำให้ชาติต่างๆ ต้องเข้ามาแทรกแซง
ครับผม
และข้อสุดท้ายข้อนี้สำคัญที่สุดเลย คือการเข้ามาของมหาอำนาจ เพราะปัจจุบันมหาอำนาจกำลังแข่งขันกันหาพันธมิตรอยู่ หากเกิดสงครามขึ้น พวกเขาก็จะรีบเข้ามาเกี่ยวข้องทันที เพื่อสร้างความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ ซึ่งจะทำให้สถานการณ์บานปลายได้อย่างรวดเร็วมากครับ
อำนาจโลกใหม่ ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนส่งผลกระทบถึงกันได้หมดเลย
ใช่ครับ และสิ่งที่น่าขบคิดต่อจากนี้ ไม่ใช่แค่ว่าสงครามจะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ แต่คือหากมันเกิดขึ้นแล้ว สันติภาพที่จะตามมาจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร ในเมื่อขั้วอำนาจต่างๆ มีความขัดแย้งกันอย่างชัดเจนแบบนี้ สันติภาพที่เกิดขึ้นจะยั่งยืน หรือจะเป็นเพียงการหยุดพักเพื่อรอการปะทะครั้งต่อไปที่ใหญ่กว่าเดิม อันนี้น่าคิดมากครับ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณรุตรานพคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งในวันนี้
ยินดีครับ
และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับ หากท่านเห็นว่าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์ กรุณาช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสยามนิวส์พลัสของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการวิเคราะห์สถานการณ์สำคัญสำคัญในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ